สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรี คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่บนถนนเส้น 322 สุพรรณดอนเจดีนะคะ และด้านหลังดิฉันก็คือพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีที่เป็นสักการะบูชาของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีทุกๆท่าน และในวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกๆ หลังจากที่ดิฉันได้ปิดการขายบ้านในอำเภอสองพี่น้องไป2หลังนะคะ มีคุณผู้ชมเนี่ยโทรเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าต้องการบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกๆ และในวันนี้นะคะ ดิฉันพบบ้านหลังนั้นแล้วค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมเข้าไปในซอยนี้นะคะ เพียงแค่ประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ บ้านราคาถูกๆ ขายเพียงแค่ 590,000 บาทเท่านั้น ถ้าคุณผู้ชมนะคะ พร้อมแล้วไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ จากถนนเส้น 322 นะคะ เลี้ยวเข้ามาประมาณ 3 กิโลเมตรเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางตลอด รถวิ่งสวนกันได้สบายๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยเพื่อนบ้าน เพราะที่นี่เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะคะ แล้วเลี้ยวจากถนนหน้าบ้านนะคะ ถนนลาดยางหน้าบ้านเนี่ยเลี้ยวเข้ามาก็แค่ประมาณ 30 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ถนนเนี่ยนะคะเป็นถนนหินคลุก แต่ว่าเป็นถนนสาธารณประโยชน์ ระบุไว้ในโฉนดอย่างชัดเจนค่ะและนี่ก็คือบ้านสวยๆ บนเนื้อที่ 150 ตารางวานะคะ ในราคา 590,000 เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 22 เมตร ความลึกอยู่ที่ประมาณ 30 เมตรนะคะ และ หน้าบ้านของเราเนี่ยก็ยังมีที่ว่างนะคะ สักประมาณ8คูณ12 เมตร ไว้สำหรับทำที่จอดรถได้สบายๆเลยค่ะลักษณะตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวที่โครงสร้างแข็งแรงมากๆ มีจั่วหน้าบ้านไว้นั่งเล่นนะคะ ความกว้างเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 9 เมตรนะคะ ส่วนความลึกอยู่ที่ประมาณ 12 เมตร เนื้อที่ใช้สอยก็ประมาณ 108 ตารางเมตร ข้างบ้านของเราก็มีโอ่งเรียงรายอยู่หลายลูกเลยนะคะ เพราะว่าคนโบราณเนี่ยก็จะชอบโอ่งเอาไว้เก็บน้ำฝนนะคะ ไว้ใช้ไว้ทานนะคะ ยามหน้าแล้ง ส่วนเจ้าของบ้านนะคะ คุณผู้ชมคะปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วย ต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะนาว ต้นมะละกอนะคะ ต้นมะยม ต้นละมุด กะเพรามะนาวเนี่ยบอกได้เลยว่าปลูกไว้เยอะมากมายเต็มสวนเลยค่ะ หลังบ้านของเราเนี่ยก็ยังมีที่ว่างด้วยนะคะ ไว้สำหรับทำสวนเล็กๆได้นะคะ ความกว้างก็อยู่ที่สักประมาณ 10 เมตรนะคะ คูณ 20 เมตร เนี่ยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูโครงสร้างบ้านชัดๆ ประตูหน้าต่างยังอยู่ในสภาพที่แข็งแรง อย่างมากเลยนะคะ แค่เก็บสีนิดๆหน่อยๆนะคะ ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆบ้านหลังนี้ก็จะสวยงามน่าอยู่แน่นอนค่ะ และหลังบ้านของเรานะคะอาสาธุค่ะพระภูมินะคะ สาธุสาธุ หลังบ้านของเราก็ติดที่นาของเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่หลายหลังเลยค่ะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย นี่นะคะ หน้าบ้านของเราเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือก็จะเป็นเขตต่อแดนกับเพื่อนบ้านอีกหนึ่งหลัง เนี่ยค่ะ นี่มะยมก็โอ้โห ดกเห็นแล้วก็เปรี้ยวปากน่าทาน คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ 0961144955 บ้านราคาแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ แค่ 590,000 บาทเท่านั้นเองพร้อมโอนและภาษีแล้วก็ออกรังวัดให้ด้วยค่ะ ในสมัยนี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมฝากเงินในธนาคารเนี่ยสัก 500,000 บาทเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ดอกเบี้ยแค่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อปี แต่ถ้าคุณผู้ชมมาลงทุนกับบ้านหลังนี้นะคะ มีคนเช่าแน่ๆแล้วนะคะ ตอนนี้มีคนติดต่อเช่าแน่ๆแล้ว เดือนละ 1,500 บาท ลงทุน 500,000 นะคะ ปีหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีรายได้ 18,000 บาท ดีกว่าฝากธนาคารอย่างแน่นอนค่ะ ไม่เสี่ยงด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในบ้านนะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ บรรยากาศในบ้านก็อยู่กันแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอดอนเจดีย์เนี่ยแค่ประมาณ 4 กิโลเมตรกว่าๆอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยก็แค่ประมาณ 104 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณก็แค่ประมาณ 25 กิโลเมตร ถือว่าไม่ไกลนะคะ เดินทางสะดวกสบายและที่สำคัญบริเวณนี้นะคะ น้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนค่ะ รับประกันเลยค่ะ 1,000,000%ค่ะ น้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ บ้านแบบนี้นะคะ ราคาแบบนี้นะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะถูกมากๆสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมนะคะ ทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์ ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ